สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พบกันอีกแล้วกับคุณครูแอดธนิตาดวงมุสิกนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้ว ที่เราจะได้เรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์กันในภาคเรียนที่ 2 และคุณครูแอดนะคะ ก็ได้จบในเรื่องของหินไปแล้วนะคะ ส่วนในวันนี้คุณครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ซึ่งก็ยังคงอยู่ในหน่วยที่ 4 นะคะ โลกและท้องฟ้าของเรา แต่บทนี้นะคะก็จะแยกออกมาจากเรื่องหิน เรื่องหินจะเป็นบทที่ 1 ส่วนบทนี้ก็จะเป็นบทที่ 2 นะคะ เรื่องท้องฟ้าและดาว เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนสามารถ 1. บอกสิ่งที่เป็นดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้า 2. บอกชื่อดาวที่สามารถมองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน 3. อธิบายการมองเห็นดาวในเวลากลางวันและกลางคืนได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ มาดูสำรวจความรู้ก่อนเรียน ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 49 นะคะ ในหนังสือเรียน สำรวจความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับท้องฟ้าและดาว โดยตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ คำถามนะคะก็ถามว่ารูปใดเป็นดาวบ้าง รูปที่ 1 คืออะไรคะ ดวงอาทิตย์ รูปที่ 2 คือก้อนเมฆ รูปที่ 3 คือดาวศุกร์ รูปที่ 4 คือนก รูปที่ 5 คือลูกโป่ง รูปที่ 6 คือโคมไฟ รูปที่ 7 คือดาวเทียม รูปที่ 8 คือว่าว รูปที่ 9 คือ ดวงจันทร์ รูปที่ 10 เครื่องบิน รูปที่ 11 โลก รูปที่ 12 คือ ลูกบอลนะคะ และคำถามถามว่ารูปใดเป็นดาวบ้าง นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่ารูปใดที่เป็นดาว เดี๋ยวมาดูคำตอบ รูปที่เป็นดาวก็คือ รูปดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ และก็รูปดวงจันทร์ และอีกรูปหนึ่งที่เป็นดาวก็คือ รูปโลกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ เรื่องที่ 1 ดาวบนท้องฟ้า คิดก่อนอ่าน โลกมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า โลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียน ศึกษาบทเรียนออนไลน์จากสสวท.นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รับชม บทเรียนออนไลน์จากสสวท.จบแล้วนะคะ คุณครูแอดก็จะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูออฟแคทริยากันอีกครั้งนะคะ เอ๊ะมีใครเห็นทอสบ้างไหมคะ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับเพื่อนๆทอดเพิ่งจะเดินไปดูดาวมานะครับ โอ้โห ดาวสวยมากเลยครับคุณครู
เหรอคะทอสนักเรียนล่ะคะเคยไปดูดาวกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าเคยนะคะ ดาวที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ ทอสล่ะคะ ดาวที่ทอสสังเกตเห็นเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย
อ๋อ ทอดมองเห็นดาวเป็นแฉกๆ มีแสงระยิบระยับเลยนะครับ ดาวบางดวงก็เล็ก บางดวงก็ใหญ่ครับ
มีใครคิดว่าดาวเนี่ยมีลักษณะเป็นแฉกๆระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกับทอสไหมคะ เอ๊ะหรือว่ามีใครตอบว่าดาวเนี่ยมีรูปร่างกลมส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าบ้างเอ่ย นักเรียนอาจจะตอบกันหลากหลายเลยนะคะ แล้วนักเรียนรู้จักดาวอะไรกันบ้างคะ ทอสล่ะคะรู้จักดาวอะไรบ้าง
เฮ้ทอดรู้จักแค่ดาวเฉยๆนะครับเฮ้
มีใครตอบต่างจากทอสบ้างไหมคะ นักเรียนบางคนนะคะอาจจะตอบว่าโลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ หรือว่าดาวดวงอื่นๆใช่ไหมคะ
เอ๊ะ คุณครูครับทอดว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็โลกไม่น่าใช่ดาวนะครับ เพราะว่าทอดเคยเห็นในรูปว่ามันกลมๆแต่ดาวบนท้องฟ้าที่ทอดเห็นนะมันเป็นแฉกๆนะครับ แต่ว่าเฮ้ทอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเฮ้
ทอดให้เหตุผลได้น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันดีไหมคะ โดยเริ่มจากโลกของเราเลยค่ะ ว่าโลกของเรามีลักษณะเป็นยังไง และใช่ดาวหรือเปล่า
ดีครับคุณครูครับ
วันนี้นะคะคุณครูจะมีเรื่องราวสนุกๆ มาให้นักเรียนแล้วก็ทอดได้อ่านเพื่อหาคำตอบกันด้วยค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่1 ดาวบนท้องฟ้า ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนกับทอสจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้าค่ะ แล้วเมื่อเรียนแล้วนะคะ นักเรียนกับทอสก็จะบอกได้ค่ะว่า โลกของเราเป็นดาวหรือเปล่า และเราจะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าได้อย่างไรค่ะ
ว้าวทอดอยากอ่านแล้วครับ
ก่อนจะไปอ่านเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนกับทอสลองคิดแล้วก็ลองตอบกันดูนะคะ คำถามก็คือ โลกมีลักษณะอย่างไร ในเรื่องที่เราจะได้อ่านนะคะ จะมีคำสำคัญอยู่ด้วยค่ะ นั่นก็คือคำนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะคำว่าโลกนั่นเองค่ะ มีใครทราบไหมคะว่าโลกภาษาอังกฤษว่ายังไง ทอดล่ะคะ
ทอดรู้ครับ คุณครับ โลกภาษาอังกฤษคือ Earth ครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะทอดในการอ่านเรื่องที่ 1 ดาวบนท้องฟ้า นักเรียนสามารถกดพักหรือ pause วิดีโอนะคะ เพื่อฝึกอ่านด้วยตัวเองได้ เมื่ออ่านจบแล้วนะคะ นักเรียนก็กด play หรือเล่นต่อเพื่อมาเรียนรู้กันต่อนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะอ่านไปพร้อมๆกับทอดเลยก็ได้นะคะ
ไปอ่านด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เรื่องที่หนึ่งดาวบนท้องฟ้า โลกที่เราอาศัยอยู่เป็นดาวดวงหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายผลส้มหรือคล้ายทรงกลม หากเปรียบโลกเป็นบ้านของเราแล้ว เมื่อมองผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของบ้าน จะมองเห็นเพื่อนบ้านของเราเป็นดาวต่างๆอยู่บนท้องฟ้า ดาวต่างๆเหล่านั้นมีดาวอะไรบ้าง อยากรู้ไหมว่าเราจะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าในเวลาใดบ้าง และช่วงเวลาใดที่มีโอกาสมองเห็นดาวน้อยที่สุด เราจะไปหาคำตอบกัน โอ้คุณครูครับ ตอนนี้ท้าตอบคำถามที่คุณครูถามได้แล้วครับ ว่าโลกของเราอ่ะเป็นดาวหรือเปล่า
นักเรียนล่ะคะรู้คำตอบกันหรือยังคะว่าโลกของเราเป็นดาวหรือเปล่า ทอดได้คำตอบว่ายังไงคะ
เฮ้จากที่อ่านนะครับท้าตอบได้แล้วครับ ว่าโลกเป็นดาวครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วโลกเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน ทอดล่ะคะตอบว่าอะไร
โลกมีลักษณะคล้ายผลส้มหรือคล้ายทรงกลมครับ
นักเรียนตอบเหมือนกับทอดหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ทรงกลมเนี่ยมันต่างจากวงกลมไหมครับคุณครู
คำถามน่าสนใจมากค่ะทอดนักเรียนล่ะคะทราบไหมคะว่าทรงกลมกับวงกลมเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ วงกลมเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตนะคะ ที่แบนไม่มีความหนาค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราวาดรูปวงกลมบนกระดาษแบบนี้ค่ะ ส่วนทรงกลมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่เห็นเป็นทรงค่ะ มีความหนาต่างจากวงกลมแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ท้าเข้าใจแล้วครับ
แล้วนอกจากผลส้มที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมแล้วเนี่ย นักเรียนกับทอดรู้จักอะไรอีกบ้างคะที่คล้ายทรงกลม
เอ๊ะ อ๋อ ลูกฟุตบอลที่ทอชอบเล่นน่ะก็คล้ายทรงกลมใช่ไหมครับคุณครู
ถูกต้องค่ะ นอกจากโลกแล้วเนี่ยนักเรียนรู้จักดาวอะไรอีกบ้างคะ ทอสล่ะคะ รู้จักดาวอะไรอีกบ้าง
ตอนแรกนะครับทอคิดว่าโลกไม่ใช่ดาวครับ แต่พออ่านเรื่องแล้วก็ทำให้รู้ว่าโลกมีลักษณะคล้ายผลส้มหรือว่าคล้ายทรงกลมครับทอเลยมาคิดใหม่ว่าดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มีลักษณะคล้ายผลส้มหรือว่าคล้ายทรงกลมเหมือนกันก็น่าจะเป็นดาวด้วยนะครับ
คำตอบของทอสเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ และยังรู้จักให้เหตุผลประกอบด้วยเยี่ยมมากๆเลย นักเรียนล่ะคะคิดว่าคำตอบของทอสเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปหาคำตอบด้วยกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่าดาวเหล่านี้อยู่ที่ใดคะ
ทอรู้ครับ ดาวเหล่านี้อยู่บนท้องฟ้าครับ
ใช่แล้วค่ะ ดาวเหล่านี้เนี่ยอยู่บนท้องฟ้านะคะ ซึ่งดาวหลายๆดวงเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อ่านเรื่องกันจบแล้วนะคะ เรามาลองตอบคำถามที่คุณครูถามเอาไว้ก่อนอ่านเรื่องกันอีกครั้งนะคะว่า โลกมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ นักเรียนกับท็อตลองเปรียบเทียบคำตอบของตัวเองก่อนและหลังอ่านเรื่องด้วยนะคะ ว่าต่างไปจากเดิมไหม ท็อตล่ะคะตอบว่าไง
ตอนก่อนอ่านเรื่องทอตอบว่าโลกมีลักษณะกลมๆครับ พออ่านเรื่องจบแล้วทอตอบว่าโลกมีลักษณะคล้ายทรงกลมครับ
นักเรียนตอบเหมือนกับท็อตไหมคะว่าโลกมีลักษณะคล้ายทรงกลม ถ้าตอบเหมือนกันก็ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แล้วจากเรื่องที่ได้อ่านไปเนี่ยนักเรียนสรุปกันได้ว่ายังไงคะ ทอนล่ะคะสรุปได้ว่ายังไง
โลกเป็นดาวครับ แล้วโลกก็คล้ายทรงกลมด้วย
ใช่แล้วค่ะ โลกเนี่ยเป็นดาวดวงหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมนะคะ และเมื่อเรามองออกไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะพบดาวดวงอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ นักเรียนสรุปได้ตรงกันไหมคะ ถ้าสรุปได้ตรงกันก็ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าโลกมีลักษณะเป็นอย่างไร คุณครูมีคำถามฝากไว้ให้นักเรียนกับทอสได้ลองคิดแล้วก็ตอบกันดูนะคะ ว่าเราจะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าในเวลาใดบ้างคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ คุณครูจะพานักเรียนกับท็อตทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อหาคำตอบนี้กันค่ะ นักเรียนกับท็อตอาจจะลองกลับไปสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนกันดูได้นะคะ เพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับทำกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ แต่นักเรียนกับท็อตห้ามมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราได้นะคะ
ครับคุณครู
จากบทเรียนที่นักเรียนได้ศึกษาไปนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่า โลกนะคะ เป็นยังไงคะ เป็นดาวดวงหนึ่งนะคะ และโลกมีลักษณะคล้ายผลส้ม หรือคล้ายทรงกลมนะคะ ซึ่งขณะนี้เราทุกคนนะคะ ก็อาศัยอยู่บนโลกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอดก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ โดยการตอบคำถามทั้งหมด 4 ข้อนะคะ และนักเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ